ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ channel เรานะครับ Phone Story นะครับ จะมาทำการรีวิวสาธิตวิธีการเปลี่ยนนะครับผม <coughs> เปลี่ยนแบตเตอรี่ของลำโพง JBL Xtreme ตัวนี้นะครับ คือลำโพงเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องแบตเสื่อมแล้วก็ทิ้งนะครับ สามารถซื้อแบตมาเปลี่ยนได้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงฝากนิดนึงครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการขั้นแรกคือเราต้องเตรียมเครื่องมือก่อนครับ ขั้นแรกก็ จะมีไขควงนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ นะครับหนึ่งอันแล้วก็เป็นที่งัดนะ ที่งัดจะเป็นแบบ แบบแบบนี้ก็ได้นะครับพลาสติกนะครับ หรือไม่ก็จะใช้เป็นแบบพลาสติกอันเล็กอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ป๊าป๊าสั่งมาจาก AliExpress นะ สั่งมาจาก AliExpress ประมาณ สิบห้า วันถึงนะครับ ก็ซื้อมาประมาณ เจ็ดร้อยนะครับ ไม่แพงมากนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าของเก่าอ่ะจะเป็นยังไงแล้วก็แอมป์เท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะแล้วก็ connector ก็จะเป็น ห้า pin แบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องปิดปิดก่อนนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะไม่เสียนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันดูนะครับ แล้วก็ปิดก่อนนะครับ ปิดเสร็จก็ขั้นต่อมาก็ไขน็อต นะครับ ถอดน็อตมันจะมีน็อตข้างล่างนะครับสามตัวอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในไม่ทราบเห็นไหมนะครับ มันจะมีน็อตข้างในนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีน็อตอยู่ประมาณสามตัวนะเราก็แกะออกให้หมดเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราไขออกน็อต ไขน็อตออกนะครับ อ่า ไขน็อตออกเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็แกะน็อตออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แต่มีทริคทริคเล็กๆ ก็คือว่าเวลาที่เราแกะเนี่ยน็อตอ่ะมันจะออกยากใช่ไหมฮะ เราหาแม่เหล็กนะครับ เล็กๆเนี้ยมันดูดไว้ที่ปลายหัวครับ จากนั้นเราก็เอาไว้เวลาที่เราไขน็อตมาแล้วเราไม่ต้องไปนั่งดึงครับ ก็คือเอาน็อตเนี่ยดูดออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ เราก็เริ่มแกะจากขอบ ก็คือจะเปิดฝานี้ออกนะครับ เดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยนะครับ ฝั่งนี้อ่ะเริ่มจากฝั่งตรงนี้นะครับ ด้านของที่เราไขน็อตนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งบริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ พอดึงมาปุ๊บ ก็งัดออกมานะครับ ก็จะออก แน่นนิดนึง ครับด้านฝาที่เรางัดตรงนี้มันจะแข็งนิดนึงนะครับก็หาพลาสติกแบบนี้ก็ได้ครับมาเสียบไปนะแล้วก็งัดงัดขึ้นมาตรงๆครับเดือยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับล็อกอยู่สองข้างก็คือเรางัดขึ้นมาตรงๆเลยนะครับผม ไม่ต้องไปขืนไปอะไรมันเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มไขน็อตตรงนี้ต่อนะครับ ครับก็เราก็ไขน็อตทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไขแปดตัวนี้รอบๆออกนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดน็อตออกมาแล้วทั้งหมดแปดตัวนะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็ถอดฝานะครับถอดฝาที่เรา แกะน็อตออกเมื่อกี้ครับถอดออกได้เลยนะค่อยๆแกะ นะครับเป็นอะไรอ๋อเป็นเป็นกาว ถอดออกมาได้เลยนะครับแล้วด้านนี้อึ๊บ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้นะครับนิดนึง มันจะมี สายแพรต้องระวังนิดนึงนะครับสายแพรตรงเนี้ย น่าจะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็แกะออกนะครับ โอเคนี่คือฝานะครับออกมาแล้วนะครับ นะครับคือฝาของเขาแกะออกมาเลยนะครับ และอันนี้เราก็ปิดไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้ตรงนี้เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรมัน นะครับ อ๋อเป็นไฟ ตัวนี้เป็นไฟนะครับเป็นเป็นหลอดไฟเขาที่แสดงผลนะเดี๋ยวเราค่อยประกอบกลับเนาะ เราแกะตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็แกะเปลือกตรงนี้ออกมานะครับเปลือกสีฟ้าเนี้ยนะครับ โอเค ครับพอเรางัดออกมาได้หน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะ นะครับมีน็อตตรงนี้สองตัวพอเราเปิดมามันจะมีน็อตตรงนี้เราต้องแกะน็อตตรงนี้ออกก่อน น็อตตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ พอดีว่าอันนี้ก็แกะครั้งแรกเลยนะไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่แล้วนะเป็นตัวแบตเตอรี่เขา น็อตเนี่ยมันจะมีสั้นยาวไม่เท่ากันนะพยายามจำหน่อยว่าอันนี้สองตัวนี้ก็จะยาวเท่านี้นะครับเราหรือว่าเราแยกกลุ่มไว้ก็ได้ครับ เวลาตอนที่เราประกอบมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ นี่ออกแล้วนี่ครับออกแล้วนะครับ แล้วเราก็ตั้งลำโพงขึ้นมา โอเค ครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นตัวลำโพงของเรานะครับ ครับ นี่เป็นตัวลำโพงนะ ที่เราจะทำการแกะนะครับผม นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย อ่า เราจะแกะลำโพงด้านนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสายมันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะแกะลำโพงด้านนี้ออก ด้านนี้จะมีน็อตลำโพงอยู่ครับ ประมาณหนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้าตัวเนาะ ห้าตัว ห้าตัวแล้วก็แกะออกแล้วก็เปิดฝา อ่า เปิดฝา เปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าแกะก่อนนะครับครับ พอเราแกะน็อตรอบๆออกมาแล้วประมาณห้าตัว มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เล็กๆอยู่ข้างๆลำโพงเสียงแหลมนะครับ ข้างๆนี้นะครับ ให้เราไขออกมานะครับ อืม ลำโพงดี <laughs> ครับ ก็ค่อยๆไข ด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าให้โดนลำโพงขาดนะ ค่อยๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็ระวังซีลนิดนึงนะครับ ก็เก็บซีลเข้าไปเหมือนเดิมนะ จะได้กันน้ำนะครับ นี่ก็เป็นซีลของเก่าเขานะครับ แล้วก็สัดจัดมันให้เข้าไปใน เขาเรียกอะไร ในร่องเหมือนเดิมเนาะ เวลาที่ลำโพงมันทำงานอ่ะ มันจะได้ มันจะได้ไม่ ไม่มีรอยรั่วของลมเนาะ แค่นี้เองครับ จากนั้นที่เราแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ข้างใน เดี๋ยวดูข้างใน นี่ครับ ข้างในคือเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่มันจะมีสายร้อยแบบนี้อยู่นะครับ แล้วเราก็มาปลดปลั๊กข้างในนี้นะ เห็นไหม เห็นปลั๊กข้างในไหมฮะ ปลั๊กข้างในตัวนี้นะครับ บีบ บีบ แล้วก็ปลดสายออกนะครับผม เดี๋ยวป๊าทำการปลด โอเค ตอนนี้เราปลดสายออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ เนี่ย สายตอนนี้ออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาแล้ว แล้วก็สายลำโพง ระวังอันเล็กๆอันนี้นิดนึงนะ อันนี้เป็นไมค์นะครับ ครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆนะ เอาสายมันตลบออกมานะครับ ระวัง ระวังสายเส้นเล็กๆ อันนี้เป็นสายไมค์นะครับ ระวังนิดนึงอย่าไปกระตุกขาดนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือแบตเดิมเนาะ อันนี้คือแบตใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ อ่า เรามาเช็ค เช็ค pin กันดูก่อนนะครับ นะครับ pin ลาย เห็นไหมครับ สายเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ก้อนใหม่เนาะ ครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนิดนึง คือแบตเดิมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีพวก อ่า ฟองน้ำพันไว้เพื่อไม่ให้มันสะเทือนนะครับ แบตใหม่เนี่ยมันไม่มีนะครับผม เดี๋ยวป๊าป๊าจะใช้ เอ่อ อะแดป ก็คือใช้เป็นเทป เทปผ้าแทนนะครับผม เทปผ้าก็คือเราจะพันรอบให้เหมือนลักษณะเดียวกับของ อ่า ที่โรงงานเขาทำมานะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นเทปพันสายไฟก็ได้ครับ แต่ป๊าป๊าใช้เป็นเทปผ้าเนาะมันก็จะนุ่มๆหน่อย จริงๆใช้กับเครื่องเสียงก็ต้องเป็นเทปผ้าแหละเพราะว่ามันจะซับเสียงข้างในด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวพันไว้สักนิดนึงให้ ให้มันคล้ายๆกับ ของโรงงานเดิมที่เขาที่เขาทำมานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ครับ พันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวตัวมันป๊าป๊าก็จะพันไว้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เขาฟิตพอดีนะครับอันนี้ก็ก็ฟิตนะ เดี๋ยวพันไว้สักหน่อยเอาแค่ข้างหน้านะครับ เอาสักรอบเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าข้างๆเขามีแล้วนะครับ การสะเทือนนะครับการสะเทือน โอเค ครับก็ประมาณนี้นะครับ ป๊าป๊าพันไว้ประมาณนี้การสะเทือนเพราะข้างๆเขามีแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ มันจะมีรูนะครับช่องเล็กๆอันนี้นะครับตรงนี้แล้วก็สอดเข้าไป ให้ได้ช่องเหมือนช่องของเขาเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยไปกลับนะครับ ตอนนี้สายออกมาแล้วนะครับแล้วก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปลั๊กไปใส่ไปเสียบไว้ข้างในที่เดิมนะ แต่มันจะเล็กๆนิดนึงนะ ต้องต้องใช้มือเล็กๆเสียบ เสียบไม่ยากครับนิดนึง แล้วก็ดัดสายหน่อยให้มันได้ได้รูป เหมือนกับของเดิมที่มันมานะครับเนี่ยตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะกดเข้าไปแล้วนะครับ อึ๊บ แบบนี้ครับมือมันใหญ่ ไม่ค่อยถนัด โอเค นี่ก็ใส่แล้วนะครับ ก็ยังไงลองเทสดูก็ได้อะเปิดดู อ่ะยังไม่มีไฟเนาะเนี่ยอ่ะมาแล้วนะครับ อ่ะใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติแล้วนะครับไฟมาแล้วเต็มอันนี้มีเต็มเลยนะครับก็เดี๋ยวเราอันนี้คือเราเทสประกอบแล้วเราก็ปิดนะเดี๋ยวเราจะประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ก็วิธีการประกอบก็เหมือนเดิมเลยนะครับเอาฝามันตัวนี้ประกบเข้าไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ไขน็อตให้ครบเลยนะเอาให้เอาให้เหมือนเดิมเนาะ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบตัวของฝาปิดลำโพงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไขน็อตครบแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ฝาตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ มันทำให้อ้าได้เนาะ อ่า ด้านไหน โอเค เดี๋ยวประกอบเข้าไปก่อน ด้านนี้สิ ข้างหน้า โอเค ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ง้างออกมา อ่า แล้วก็ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ เอาด้าน เอาด้านน็อตเนาะ เอาด้านน็อตเข้าก่อนนะครับ นี่ครับ โอเค ใส่นี้ ครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ แล้วก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาฝาอันเนี้ยอันเดิมมาใส่นะครับ เอา เอาเซน เอา เอ่อ ไฟนะครับ แอล อี ดี เมื่อกี้แกะออกมานะครับ อย่า อย่าพังนะ ดึง ค่อยๆดึงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสายแพรนะครับ ดึงมาแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะครับ แล้วก็ไขน็อตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ น็อตก็อยู่ตรง ข้างล่าง น็อตเขาจะตัวเล็กๆอะครับ นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไขน็อต เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นต่อมาก็ประกบฝาปิดลงไปนะครับผม ให้ร่องมันตรง อันนี้คือร่องที่เขามีซีลไว้นะ แล้วก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม แล้วทีนี้แบตเราจะแน่นละ เพราะว่าฝามันจะทำการประกบกับแบตตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิมเลย นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แปดตัวตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไขน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดตัวนะ ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พลาสติกอันเนี้ย ตอนที่ป๊าป๊าถอดนะมันหลุด มันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับ คือเป็นช่อง service ของตัวลำโพงครับ เราไม่ได้ใช้เนาะ เราก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ อุดไว้เหมือนเดิม เขาคงกันฝุ่นกันน้ำเข้าเนาะ นะครับ ต่อมาก็ปิดฝาสุดท้ายแล้วครับ ปิดฝานี้เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมก็คือให้ล็อกสองอันเนี้ย กดลงไปตรงๆก่อนนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ไขน็อตสามตัวเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิมกลับสู่สภาพปกตินะครับ พร้อมเอาไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ นะครับ เปิดให้ดู ตัวนี้ของปาสวิตมันต้องกดแรงหน่อย อ่ะ ติดแล้วนะครับ เนี่ยใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เอ่อ พี่ๆที่ใช้ลำโพง JBL Xtreme รุ่นนี้อยู่นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางเนาะในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้ยากเลยเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่ต้องต้องซื้อมาจาก อ่า นี่สั่งมาจาก AliExpress นะครับ ก้อนหนึ่งเจ็ดร้อยนะครับผมก็ยังไงขอบคุณที่ติดการ ติดตามการชมรีวิวการเปลี่ยนแบตครั้งนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้ามีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่ดูแล้วเนี่ยมันมีความรู้หรือว่า อะไรที่เราทำแล้ว สามารถเผยแพร่แล้วพี่ๆได้รับประโยชน์เนี่ยผมจะมาทำให้แน่นอนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมรีวิวครั้งนี้ของ Phone Story นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ